ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกขเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลาย ชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายภาคมืดภาคมารทั้งหลาย นะเหล่าบริวารแห่งภาคมืดภาคมารทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะที่เคยที่ถูกสะกดถูกครอบงำ ถูกกักขังจองจำโดยอำนาจแห่งคุณไสยมนต์ดำคาถาอาคมเวทมนต์คาถาอำนาจจิตฤทธิ์เดชพลังอภิญญาตบะฌานญาณใดๆก็ตาม นะ น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต แด่พระสัจธรรม แด่คุณพระรัตนตรัย และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี กรรมใดๆที่ได้เคยครอบงำ เคยแทรกแซงจิต แทรกแซงนิมิต ชักจูงจิต เคยล่อลวงหลอกลวง องค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ด้วยวิถีญาณ ด้วยอภิญญา อิทธิฤทธิฤทธิเดช ด้วยนิมิต การสร้างภาพและเสียง การใช้คำพูด โกหกหลอกลวง สร้างเรื่องสร้างราว บิดเบือนความเป็นจริง เพื่อควบคุมเอาไว้ใช้งาน การแทรกซึม การปั่นจิตปั่นใจ ในหมู่ผู้โปรด การกลั่นแกล้งรังแก การข่มขู่ หรือใช้เงื่อนไขต่างๆ ในจิตในใจของผู้อื่น ดึงให้ผู้อื่น ออกห่างจากพระสัจธรรม ออกห่างจากการโปรดสัตว์ การปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เพื่อล่อลวงให้ผู้อื่น ไกลห่างจากพระสัจธรรม ให้หลงเข้าใจผิด จนบิดเบือนเนื้อหาพระสัจธรรม แอบอ้างองคุณเบื้องสูง เพื่อหากินหาผลประโยชน์ หรือก่อให้เกิดความอหังการ ปฏิเสธปฏิฆะ ต่อองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย กรรมที่เคยใช้คุณไสยมนต์ดำ เดรัจฉานวิชา เวทมนต์ อำนาจจิตฤทธิเดชทั้งหลาย ในการครอบงำจิต ชักจูงจิตผู้อื่น สร้างอำนาจเหนือผู้อื่น ทั้งภาคทิพย์ภาคหยาบ เพื่อกักขังหน่วงเหนี่ยว เพื่อดูดกลืนพลังชีวิต ดูดกลืนบารมี ครอบงำเอาไปเป็นบริวาร ข้ารับใช้ หรือเพื่อนำเอาบารมีของบุคคลอื่น ไปใช้ในทางที่ผิด ไปใช้ในการสร้างความหลงงมงาย หรือสร้างความมืดมน ความวกวน ให้แก่สังสารวัฏ ใช้ทุกวิธีการ ในการผ่องถ่ายวิบาก หรือเวทนาให้แก่ดวงจิตอื่น เพื่อสร้างความหวาดกลัว ความหวั่นไหว ปิดกั้นปิดบัง ความคลี่คลายสว่างไสว แห่งหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือซ่องสุมกำลัง ในการจ้องกัดกินทำร้ายทำลาย การแกล้งรังแก กีดกันขัดขวาง ต่อหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์ ต่อกิจการโปรดสัตว์ ต่อองค์มหาบารมี ต่อพระศาสนา ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำนึกผิดแล้ว ขอทรงได้โปรดยกโทษ และอโหสิกรรม ทั้งหมดทั้งมวล ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป และหากครั้งหนึ่งคราใดก็ตาม ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะถูกครอบงำ ถูกชักจูงจิต ล่อลวงหลอกลวง เพื่อนำเอาบารมี ไปใช้ในทางที่ผิด เพื่อนำข้าพเจ้าทั้งหลาย ไปเป็นบริวาร เป็นทาสรับใช้ เพื่อการก่อกรรมทำเข็ญ หรือก่อให้เกิดความหวั่นไหว แต่ทวงหน่วงรั้ง ทำให้เกิดความล่าช้า ส่งเสริมความวกวน ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือนำไปใช้คัดง้าง กับองค์มหาบารมีเองก็ตาม ไม่ได้เป็นไป เพื่อความคลี่คลายสว่างไสว ร่วมกัน ต่อสังสารวัฏโดยรวม ข้าพเจ้า ขออธิษฐาน ปิดบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่ให้หมู่เหล่าอื่น ที่ครอบงำข้าพเจ้า ได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย ไปใช้ในทางที่ผิด ในการก่อกรรมทำเข็ญ ต่อเวรต่อกรรม ต่อภพต่อชาติ กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้อีกต่อไป ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอปฏิญาณตน ถวายธาตุขันธ์แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อรองรับความคลี่คลายสว่างไสว ในพระสัจธรรม ของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ เพื่อรองรับกิจการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย หากหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม ได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย ไปใช้ในการซ่องสุมกำลัง ทำคุณไสยมนต์ดำ เล่นเวทมนต์คาถาอาคม ส่งเสริมความหลงวกวน ใช้ในการวางแผนคิดมิดีมิร้าย ต่อพระศาสนา ต่อกิจการโปรดสัตว์ ขององค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นำไปใช้ในการเบียดเบียน สรรพชีวิตทั้งหลาย หรือใช้ในกิจต่างๆ ที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม จนทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย และสังสารวัฏโดยรวม ต้องตกต่ำลง สู่อบายภูมิ ข้าพเจ้า ขออธิษฐาน ปิดบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กิจที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรมทั้งหลาย จงประสบแต่ความล้มเหลว พังพินาศลงโดยทุกประการเทอญ ขอประกาศถอดถอน ส่งคืนกำลังและบารมีทั้งหลาย ที่ถูกภาคมืดภาคมาร หรือภาคส่วนอื่น ได้นำเอาไปใช้ในทางที่ผิด ดูดกลืนเอาไปเป็นกำลังบารมีของตนเอง เพื่อการก่อกรรมทำเข็ญ ต่อพระศาสนา ต่อพระสัจธรรม ต่อองค์มหาบารมี หรือต่อสังสารวัฏ แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอส่งคืน กำลังและบารมีทั้งหลาย ที่ได้จากคุณพระรัตนตรัย สู่สุญญตา ทั้งหมดทั้งสิ้น เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม อีกต่อไป และขอถอดถอน คุณไสยมนต์ดำ คาถาอาคม การสะกดจิตสะกดวิญญาณ ที่เคยกระทำมาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอประกาศชดใช้ หนี้เวรหนี้กรรม ทั้งหมดทั้งมวล ที่มีต่อคู่กรณีกรรม ต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ต่อเจ้ากรรมนายเวร ของเจ้ากรรมนายเวร ของทุกหมู่เรา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ด้วยที่วาสนาบารมี ที่มีต่อพระสัจธรรม ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ ด้วยการบวชการสละ ด้วยการเกื้อกูล ต่อพระศาสนา และมหาสังฆทาน ในทุกๆครั้ง ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และที่จะมีต่อไป ในอนาคตการเบื้องหน้า อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอให้มีส่วน ในความคลี่คลายสว่างไสว ความสมุจเฉทเด็ดขาด ความทะลุทะลวง และอานุภาพในการโปรดสัตว์ โดยทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสี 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 โส โส โส